เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกข้างล่างอันตรายจริงเหรอ จริงเหรอวะ ไปหาบอสไปตามน้ำ เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับผม Rivth28 นะครับก็วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า เดี๋ยวอย่าบอกนะกูลืม <laughs> เราลืมล้อเล่นนะผมชื่อเซิร์ฟเวอร์ Mc-Minelife นะครับเพราะว่า จริงๆนี่ก็ลืมนะ ขอโทษด้วย <laughs> มันมีเขียนป้ายตรงนี้ครับนี่เป็น ฮอโลแกรมนะครับ yes พิมพ์ ML เพื่อเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ ML นะฮะ My Life ก็ตอนนี้มีทั้งหมด 2 เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะครับ ผมมีเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดกับเซิร์ฟเวอร์ MMORPG นะฮะ ซึ่ง มันเป็น Minecraft เวอร์ชัน1.7 ถึง 1.8 ครับ ผมมาเลือกที่จะเข้า 1.7.2 ครับ เพราะว่าแอดมินแนะนำมานะฮะ ก็เมนูเลยครับ ไปที่เซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดได้นะครับ คุณผู้ชมครับ เข้ามาเลย อ้าว อะไรอะ ทำไมมันเตะเราอะอ้าว อะไรอะ อ๋อได้แล้วโหอาจจะมีบั๊กเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Survivor กันแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอปิดกวนคมแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับผม แล้วก็เป็นเด็กใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ของ My Life แห่งนี้นะครับผม โทษทีครับ พี่ครับ จะไปเดินเล่นนี่ไปทางไหนครับผม มันก็เดินไปทุกที่แหละ โอเค ของเริ่มต้นครับ ก็ สามารถนำเจ้าไอ้นี่มาครับผมมาแลกได้ครับ อ้าว ชิปเป่ง <laughs> ไม่น่ากดชิปเลย โอ้ my god โอ้เราก็แจกเราเป็นคนดีเอาแจกไม่ได้อะอะไรอะโห น่าจะมีที่บริจาค แต่มันมีอะไรให้เราแจกบ้างจะดูนะครับเอ้ยมี <laughs> อะไรให้เราแลกบ้าง มีดาบด้วย โอ้โห เสียดายมากครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรฮะ กล่องบริจาคปะ อ๋อ ไม่ใช่คลิกขวาเพื่อตลาดออนไลน์ แล้วมันคลิกไม่ได้ด้วยนะไอ้บ้าเอ้ย โอเค ไม่เป็นไรครับ ทิ้งแม่งเลยฮะ เรารวย โอเคครับ วัดเสียงอะไรวัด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  โอเค อันนี้คือดินฟรีครับ ก็สามารถนำไปแลกของนี้พวกนี้ได้ครับ กองแห่งอะไรวะ กองแห่งพระราชาครับ โอเค น่าจะเอาเพชรมาแลกนะ ผมว่านะครับ ความรู้สึกนะ แล้วก็ใช้ชุดเกราะนี้ก็ได้นะครับผม อ้าว อะไรวะ เฮ้ย เกาะนี้ดีกว่าเกาะพระราชาของเราครับ สุดยอดมากครับผม อันนี้ดีกว่าเยอะเลยนะผมว่า เสียงอะไรของมันวะ เดี๋ยวปิดก่อนนะ สัก22แล้วกัน ไม่ได้ปิดหรอกลดเสียงลงมา โอเค อันนี้ก็คือ รีแพร์ซ่อมของบนมือ ไม่เอาอ่ะ อย่ากดเล่น อย่ากดเล่นก็คือคุณจะเสียตังค์ฟรีเลยนะฮะ แสดงความคิดเห็น เซิร์ฟเวอร์ อยากให้ ระบบเซิร์ฟเวอร์มีอะไรมากขึ้นครับผม ใส่ความคิดเห็นเลยฮะ อันนี้ครับผม แล้วก็ คำขอของท่านจะได้รับคำตอบภายใน 1-2 วันนะครับ ตามความสำคัญครับ Supply ครับ Book and Quill อันนี้เอากล่องบริจาคเหรอเนี่ย อ๋อ นี่มันกล่องแสดงความคิดเห็น ตายตายตายคนไทย อ่านหนังสือกันไม่ออกหรือไงเนี่ย เขารับแต่ไอ้นี่นะผมรับแต่ไอ้อะไรวะ ไอ้สมุดนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราใส่สมุดไปล่ะ มันก็ยังอยู่นะฮะ โอเค แปลว่ามันเต็มนะฮะ มันน่าจะมีคนไปใส่เล่นแหละประเด็นนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ามันกลายเป็นกล่องบริจาคเฮ้ยแมปเขาทำเท่ดีนะผมว่า ใช้ได้ใช้ได้เว้ย โอ้ดูอลังการงานสร้างดีฮะ แล้ว อันนี้ทำเพื่ออะไรไปป้องกันเหรอฮะ ป้องกันเลยครับ โอเค ช่างเขาเถอะนะฮะ ไปดูกันต่อดีกว่า อันนี้คือโซนของฟรีฮะ อันนี้แหละว่าแมรี่ อ๋อ นี่คือระบบการแต่งงานนะผมสามารถชวนแฟนเรามาเล่นหรือว่าชวนเพื่อนมาเล่นแล้วก็แต่งงานกันก็ได้ผมสุดท้ายก็ได้กันเองครับ เป็นเกย์นะ <laughs> สายเหลืองรับยศฟรี รับได้ไหมไม่ได้เหรอ silver อ๋อหรือว่าต้องเดินไปก่อนถึงจะรับยศฟรีได้ครับ โอเคนะฮะ โอ้ย นี่มันเป็นแฟลชเหรอ หรือว่าเป็นซูม โปรเจกต์ฟรีทุกๆ24 ชั่วโมงครับ ยศฟรี silver ครับ แล้วก็แจกตังค์ฟรี 200 บาทต่อวันนะฮะ โอ้200 บาทนี่ทำอะไรได้บ้างวะ โอ้200 บาทนี่ไม่น้อยเลยนะเนี่ยนะฮะ เหมือนทำงานเลยฮะ แต่ว่าน้อยน้อยกว่าทำงานค่าจ้างขั้นต่ำนะฮะ โอเคเอ้ยอาหารพอดีเลยฮะ พอดีเลยครับ ต้องการวอตมากตอนนี้นะครับ โอเค ดาบเรามีแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ แต่ประเด็นคือเราต้องการนี่ครับธนูฮะ เอาไว้ยิงคนเล่นได้นะฮะ แล้วก็มีบ้านให้สร้าง แต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาสร้างบ้านนะครับ เนื่องจากเราจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์2เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผม โอเค วิ่งไปฮะ พูดถึงจริงๆ เมื่อกี้เราก็เดินไปดูไม่สุดนะ ใครอะใครอะใครอะเราเห็นนะ เฮ้ย โอเค เราเดินไปดูให้สุดดีกว่านะครับผม ได้หมดถ้าสดชื่นไง ระวังลื่นตก ถ้าสดจัดเกี่ยวไหมเนี่ยนะครับ โอเค จะมืดแล้วเหรอ อ๋อผมชอบตอนเช้า ผมไม่ชอบตอนมืดเลยอ่ะ เฮ้ย เอาละครับ ลิงก์เติมเงินคลิก ป้าบ อ้าว ป้าบ โอเค สามารถเติมเงินได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ระหว่างเติมเงินเนี่ย แล้วก็ให้แจ้งแอดมินก่อนนะครับ ว่าแอดมินผมจะเติมเงินนะ ผมเติมราคาเท่านี้เท่านี้ผมนะฮะ แต่ว่าพยายามอย่าให้คนอื่นรู้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเนียนได้นะครับ Warp Shop โอเค คุณไม่สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ทำไมอ่ะ ผมผิดอะไร อ๋อ ลืมปรับให้มันสว่างนี่ว่า ไอ้บ้าเอ้ยนะครับ โอเค 50 TrueMoney ครับ โปรโมชั่นครับ 90 อ๋อ คือเราต้องอ่านนะผม ไอเทมบัตรเติมเงิน 50คูณ2ปืน M4 Stamp คูณ1ครับ ระเบิด Toxic Gas คูณ10 แล้วก็เงินในเกม 1,000 ครับ ซึ่งผมเดาเลยนะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นี่ อะไรวะ มันต้องมีเงิน มันต้องมีค่าไว้ดูดิ อ๋อ คือ 16 อันนี้ 30 เอง อันนี้คือรับซื้อนะฮะ เดี๋ยว เงินมันก็หาง่ายนะผมว่านะครับอ๋อหาง่ายมากเลยครับผมนะครับเงินมันแถมเงินแค่50 พันหนึ่งอะไรอย่างงี้มันไม่น่าคุ้มเลยนะผมว่า <laughs> แต่เงินก็เอาสามารถนำไปซื้อของได้ครับผมอ๋อ protect 10 คูณ 10นี่แค่500เองเหรอวะ โอ้เซิร์ฟเวอร์นี้นี่หาเงินง่ายนะครับผมแล้วก็ของนี้ก็ ราคานี่ถามว่าสมดุลไหมก็ มันอยู่ระดับ กลางๆมันไม่กลางมากมันแบบเหมือนจะ ค่าเงินมันน่าจะต่ำนะผมว่า ค่าเงินน่าจะต่ำครับผมแล้วก็ของนี่ก็ราคาถูกตามไปด้วยครับผมแต่ว่าของนี้น่าจะถูกกว่านะเพราะว่าดูจากเมื่อกี้นี่เอาแร่ไปขายนี่ได้เงินเยอะเลยนะครับเนี่ยสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็สำหรับคนที่ชอบเซิร์ฟเวอร์แนวแบบว่า ทำงานหาเงินหาเงินอะไรประมาณนี้ก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ MineLife แห่งนี้ได้นะครับในเซิร์ฟเวอร์ของ Survivor นะครับ Market Listing ไม่ได้เหรอ Market โอเคไม่ได้ก็ไม่ได้นะฮะโอเคช่างมันครับ อันนี้สามารถสร้างกิลด์ได้นะครับผมโอเค F create นะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่า guild แล้วก็เดี๋ยวนะ description นะครับผม description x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  กิลของเราครับผมนะโอเคเราไปดู quest กันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะจัดไปอ๋อมีฉายาเดี๋ยวใส่แจ๊ะใส่ burn อะไรประมาณนี้นะฮะว่าไงใส่แจ๊ะอันนี้อะไรครับอัปเดตลงระบบพรุ่งนี้เปิดให้แลกพรุ่งนี้นะครับผม ใช้ได้ M200 Snowy เอ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้นี่มีปืนให้แลกด้วยนะครับผม โอเค เอ้ย shop มาแล้วอันนั้นคือ warp นะฮะโอเค quest อะไรวะ quest ปลาหมึกเหรอ เจ้าจงเอาไม่ใช่นึกว่าโอ้โหนึกว่าไอ้นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรวะ assault นี่เป็นปืนกลนะครับ ส่วนมาก quest นี่จะเป็นปืนเหรออุ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะครับ Sheep Quest อันนี้เป็น sheep นะฮะ ทำ quest อะไรมันทำไมมันได้แต่ปืนวะอันนี้อะไรครับฆ่าสัตว์และ monster พิเศษนะครับลงไปเลยยังไม่ลงครับ อันนี้คืออะไรโปรโมชั่น two item ครับผมโซนเทพทูครับอ๋อ สำหรับคนที่จะเติมเงินนะฮะก็มาทางโซนเทพทูได้นะครับไม่ใช่ดิ มาทางโซนนี้ครับผมโซน quest ฮะมันจะอยู่หลัง ไอโซนทูเนี่ยเอาง่ายมันอยู่หลังโซน quest อ่ะคุณเดินมาโซน quest เดี๋ยวคุณก็จะเจอเองนะฮะผมโอเคครับไม่ยากครับไม่ยากนะฮะก็ สามารถมาทำ quest กันได้เออได้อย่างนี้ก็ได้นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยหมูระดับพิเศษเหรอมันตายยากจังอ๋อโอเคฮะ เลือดเพิ่มด้วยเว้ยมีเลือดเพิ่มด้วยเว้ย ตอนนี้ผมมีเงินทั้งหมด100,000กันอีก100 บาทนะครับผมแล้วก็มี ping ทั้งหมด24ครับออนไลน์13คนนะจุดนี้นะฮะ เออ sheep หลากสีเอ้ยอึดมากอึดมากจริงๆมันจะตายยากกว่าปกตินะฮะ ไม่ตายสักทีวะ เออตายแล้วโอ้โหก็จะตายแต่ละตัวครับผมอุ้ย ของฟรีโดเลยผมสามารถนำไปทำ quest กันได้นะอันนี้ เนื้อหมูดิบๆอ๋อคือถ้าเกิดมีคนมาตีพวกนี้แล้วก็ สามารถนำไป ทำ quest กันได้นะครับผมโอเค ขึ้นมาด้านบนฮะเราผ่านเลยดีกว่าถ้าจุดๆนี้นะฮะส่วนเทป2ก็ไปดูกันเองแล้วกันว่ามีอะไรที่น่าเติมบ้างมีอะไรที่น่าใช้บ้างนะครับผมซึ่งมีปืนอยู่แล้วแน่นอนนะฮะ คิดเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปดูทางด้าน warp ครับ เมื่อกี้นี่ยังกับซูมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยเนี่ยนะครับโอเค ซูมกับ The Flash อันไหนวิ่งไวกว่าให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่รู้ครับเลือกเพศเพศเจ้าชู้ไม่ เราเป็นคนรักเดียวไงนะครับเพศเกย์ไม่เพศชายใช่ boy boy lesbian ไม่เอาครับ สาย burn สายรับเอ้ยไม่ใช่สายโมกสายแจ๊สายรุก สายแจ็คก็ได้ดูดีสุดแล้วนะครับเราต้องเลือกบ้างนี่ฮะโอเคสาย burn ไม่เอาฮะ แล้วใครมันปาระเบิดตอร์ปิโดลงมาเนี่ยนะครับมินิเกมครับผม come on coming soon นะ come on หรืออ๋อให้เรียกให้เข้าไปใช่ไหมมินิเกม new system คลิกขวาก็เกมครับผมเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเล่นนะฮะ มินิเกมอย่างอื่นกำลังจะอัปเดตเร็วๆนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปฮะ อะไรจะลงมาโอ้โหโกโก้ครันแอดมินเซิร์ฟเวอร์นี้มันเป็นอะไรหรือไม่ใช่แอดมินวะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะมีกล่องละ2กล่องครับ กล่อง quest กล่องเทพ1วันครับแล้วก็ FVGM นะครับ โอ้จะได้ไม่ได้ผมเรามาดูกันฮะขุมพลังบอสเอ้ยมีโอกาสไม่ได้ปะ กำ ไม่การดนะครับไม่เป็นไรครับผมแล้วก็ต่อไปนี้ก็จะเป็น quest กล่องเทพ1วันครับ เหรียญพรรษาเทียมพรรษาเดี๋ยวขอให้ได้เอ้ย เอ้าเทียมพรรษา โอ้โหนึกว่าจะได้ดาบพระราชาเลยฮะคุณผู้ชม ชุดพระราชานี่มีแจกครับผมแต่ว่าดาบพระราชานี่ไม่มีแจกนะฮะ แรกของบอสครับ ขุมพลังบอสฮะ สามารถนำขุมพลังบอสเนี่ยไปแลกเป็นดาบหรือว่าอื่นได้นะครับผมดอกไม้แห่งขุมพลังบอสครับ อ๋อนี่มี damage ด้วยนะครับผมโอเค บอสนรกขุมที่1ฟรีๆเดี๋ยวผมขอ set home ไว้ที่นี่ก่อนนะฮะ set home คุณทำการ save จุดบ้านแล้วครับผมโอเคเราไปดู warp ครับเอ้ยฝั่งนี้อะไร info guild ครับนี่ top war ตามลำดับครับ TrueMoney 150เงินในเกมครับ คืนนี้คืออันดับที่จะได้ของใช่ไหมครับโอเค get แล้วครับ get out เลย get out จากจุดนั้นเลยฮะ เรามาดูทางด้าน warp กันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างไปอีเวนต์ครับ ไปหาของไปนรกครับ ไป flatland แบบโล่งครับไปโอ๊กป่าโอ๊กครับเอ้ยมันทำเท่ดีนะผมว่าใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ พื้นที่กว้างเดินห่างออกไป21บล็อกถึงจะสร้างบ้านได้นะครับต่อสู้ใน PVP Boss World ครับ Sand แล้วก็ Monster อันนี้มันก็เป็นง่ายกากๆง่ายๆโง่ๆนะครับ Boss of World เนี่ยเรามาดูดิ ไหนบอสที่มันว่าโหดกันนักหนาอยู่ไหนออกมานี่สิ เฮ้ยอยู่นี่อ่ะ ถ้าไม่มีผมไปนะ แล้วค่อยมาดูกันเอาเองแล้วกันนะผมว่าบอสนี่มันจะโหดหรือกล้าจะเทพขนาดไหนนะฮะ แล้วทับ home ดีกว่า นะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นใหม่อีกรอบหนึ่งฮะวาบทางนี้ดิแหมวิ่งผิดทางนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าประตูอีกหนึ่งประตูครับผมก่อนที่เราจะลง dungeon กันนะครับ PVP ต่อสู้ เอาเดี๋ยวบอสนี่ หาบอสตอนนี้นะฮะมีบอสไหม นี่บอสปะ เอาไม่ใช่นะครับ แล้วบอสล่ะ แล้วบอสล่ะอยู่ไหน โอเค ไม่อยู่ไม่เป็นไรครับ เราเอาเป็นว่า home ครับ จากนั้นแล้วก็จะเลือกไป dungeon ฮะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันครับ บอสนรกขุมที่1ฟรีครับ คลิก 2 ครั้งเพื่อทำการ warp โอเค 2 ครั้งนะฮะ ดัน1 thank to pay thank to pay pay จ่ายเหรอจ่ายความสุขเหรอนี่ไง จ่ายเพื่อความสุขหรือไง บอสแห่งอะไรวะ พูดถึงเซิร์ฟเวอร์แค่เซิร์ฟเวอร์ Survival นี่มันก็เหมือนในนี่แล้วนะครับผมเหมือน MMORPG แล้วนะครับ เพราะว่ามี monster พวกนี้ด้วยนะฮะ แบบว่าเป็นบอส เอ้ยไม่ใช่ อุ้ยอย่าเพิ่งค้างสิขอโทษ เอ้ยเจออะไรหัวใจเหรออะไรอะ เลือดของบอสครับไอพวกนี้คือบอสเหรอ อุ้ยโดโดโดแล้วก็คุกกี้ด้วยครับ ขี้ของบอส <laughs> เออทุเรศทุรังทุรังเตรงนะครับ ตีมันได้ไหม ฆ่ามันฆ่ามันตายไป เฮ้ยตายไปเลย fuck อะไรวะ fuck man 60นะครับโอเค เกิดแล้วล่ะเกิดแล้วเหรอจ๊ะ เกิดแล้วเหรอเกิดแล้วเหรอเกิดแล้วเหรอมาสิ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 มาดิมามามา เฮ้ย fuck man นี่น่าจะอึดน่าดูเลยนะครับคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวโอ้โหเพิ่งชมเมื่อกี้ว่าน่าจะอึดน่าดูนะฮะแม่งตายไปแล้วนะครับโอเคช่างมันฮะ โอ้ เอาเราก็ยอมตายแม่งเลยครับโอเค ทับ home กลับอีกหนึ่งรอบครับผม แล้วก็ dungeon 2เสีย 3,000เราไม่มีเงินเอ้ยเรามีอยู่นี่หว่าก็พามาดูครับ อันนี้นี่คือผมพามาดูเฉยๆนะเพราะว่าผมมีเงินครับ แต่ว่า เรา เล้ากาก เราจะลองจ้องหน้า Enderman ครับ จ้องแม่งทุกตัวเลยครับดูนะจะจ้องหน้าทุกตัวครับ จ้องหน้าทุกตัวครับแล้ววิ่งหนีฮะวิ่งหนี <laughs> จ้องหน้าทุกตัวครับ เออเอาสิเอาสิเอาสิมาสิมาสิมา เดี๋ยวจะทำให้มันหนีให้ดูครับ คือวิธีการทำให้หนีก็ทำงี้ครับ เออเอาสิมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานี่ครับแค่นี้มันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับไม่ใช่ดูนะฮะ มันจะมายังไงมันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ เพราะว่า มันจะหลบอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่มาไงเนี่ยไอ้เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้กอดโอ้กอดแบนไอ้พวกนี้โหดน่าดูครับผมคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนได้ไหมขอหนีได้ไหมเดี๋ยว home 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 อ้าว ทำไมไม่ได้ล่ะ ขอกลับก็ไม่ได้ล่ะ ขอกลับก็ไม่ได้เยอะ โอเคไม่เป็นไรครับ แม่งความโหดของบอสดูเอาแล้วกันฮะ ผมไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่มัน dungeon เดิมนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย spawn ได้ไหม spawn ได้นะ โอเคทับ home เหมือนเดิมครับ โหดจัด บอสขุมที่3นะครับเสีย 5,000 ครับ มาดูดิโหดขนาดไหนครับบอสขุมที่3ฮะ Wither ออกมาเลย Wither อันนี้น่าจะเป็น Wither ที่ถือดาบนะครับก็ต้องใช่ดินะฮะถ้าเกิดเป็น Wither 3หัวนี่ออกมานี่ ยิ่งกับบอสอีกนะผมว่านะครับมันจะโหดเกินไปไง ก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวมันโอ้โหเอาไม่ใช่เหรอ skele เหรอ skele ถือเนี่ย สองทีหลับอะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีชุดเกราะโหดก็คงจะโหดน่าดูนะฮะ quest ใหม่และมาแล้ว free item คลิกขวาอ๋อสามารถทับ ML ได้นะครับผมโอเคแต่ว่าผมขอกลับไปล็อบบี้ได้ไหม free zone เดี๋ยวนะ free zone เดี๋ยวนะอ๋อ ML Hunger Game เดี๋ยวไม่เล่นไม่ได้จะเล่น Hunger Game เลย ไม่ได้จะเล่น spawn ได้ไหม แล้วจะออกไปล็อบบี้ได้ไหมฮะ ล็อบบี้ไม่ได้ว่ะ ML เดี๋ยวเราต้องออกยังไงวะสงสัยต้องออกเข้าเกมใหม่โอเคผมเดี๋ยวเราเจอกันอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเลยครับเรากลับมาแล้วผมโอเคจากนั้นก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์ MMO เลยครับ เอมินบอกว่าเซิร์ฟเวอร์นี่ยังไม่เสร็จ 100% นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ นะครับ ขวานอะไรวะ ขวานใครมันหล่นอยู่เนี่ยเฮ้ยโอเค Info Server ครับเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นมี resource pack ด้วยนี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เอาเป็นว่าช่างมันก่อนเลยกันฮะอาจจะไม่มีก็เป็นได้นะครับผมโอเคฮะเรามารีวิวสักนิดหน่อยก่อนครับ Info Clock Server MMORPG เกี่ยวกับ Server นะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไรวะ อะไรไม่รู้อะ Book Life เหรอ Warrior อ๋อสามารถเลือกอาชีพได้ในภายภาคหน้านะครับผมแต่ว่าตอนนี้นี่ยังไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี่ยังไม่เสร็จ 100% นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยฮะ มี Assassin ด้วยเหรอ Magic มี Archer มี Warrior ครับแล้วก็มี อ๋อนี่คือฝั่งนี้เหมือนกันเนาะไอ้บ้าแล้วมัน ไอเราก็นึกว่าอาชีพมันเยอะนะครับโอเค warp to shop อ้าว อ๋อโอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็น shop ต่างๆนะครับใส่ยังมาอ๋อใส่ไปแล้วนะครับผมอ๋อ สามารถนำเนื้อเนี่ยมาขายได้ผมแล้วก็จะได้เงินเนี่ยเพื่อนำไปซื้อของต่างๆได้นะครับอ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะ ฝั่งนู้นนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบว่าโซนใช้เงินแล้วนะครับอ๋อฝั่งนี้ฮะ โอ้อย่างนี้นี่เองครับ สุดยอดนะครับแล้วมีขายดาบยัง ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีครับผมแต่ว่าอนาคตนี่มีแน่นอนนะฮะ spawn ครับ ปาบ โอเคเรียบร้อยครับผม online item ฮะ เป็นไข่ dragon นะฮะ วางได้ไหม วางไม่ได้ครับโอเค แลกอะไรได้บ้างเนื้อหมูกับเงิน10อันไอ้ไม่ใช่นี่ต้อง2อันเดี๋ยว ขอแลกเป็น regeneration หรือว่า heal ดีวะ instant heal ดีกว่านะครับดีกว่าเยอะนะฮะโอเคนี่คืออะไร เกาะเริ่มต้นเอฟเฟกต์มีอยู่จริงไม่ได้หลอกแต่อย่างใดนะฮะเกาะเริ่มต้นครับ Ninja Armor นะครับ Ninja แล้วก็ Chain Armor นะครับซึ่งต้องใช้ของแรกต้องใช้โกแรกนะฮะ นี่นะครับโอ้นี่ต้องใช้เยอะเลยนะ gold block เลยนะครับผมโอเค อันนี้คือวิธีจับสัตว์นะผมก็นำอันนี้ไปตีสัตว์แล้วเราก็จะได้มาเองนะครับ โอเคนะ ทางด้านหลังนี้คืออะไร เลือกคลาสอ๋อตอนนี้สามารถเลือกคลาสได้นะครับผม Warrior AP 25คือ Warrior นี่จะเป็นสายที่อึดสุดนะครับ นักฆ่าโจมตีระยะไกล ใช้เวล1เป็นอะไรดีวะ เราเป็นสายวิ่งแล้วกันฮะนะครับ เราต้องมีเลเวล1ก่อนนี่หว่าคุณผู้ชมเรายังไม่มีเลเวล1เลยฮะ ต้องไปเก็บเลเวลก่อนนะครับผมซึ่งเลเวลดูยังไงก็ดูจากช่องนี้เลยฮะ ตอนนี้เราเป็นเลเวล0ยังไงครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเก็บเวลดูก็ได้นะฮะ Arrow อ๋อนี่ก็เคยเป็นซื้อธนูนะครับ ทิปหาและไอเทมไม่ได้ไหนให้นำข้อมูลมาบอกแอดมินเนี่ยผมโอเคฮะ ปิดปรับปรุงอยู่ครับผมตรงช่องนี้นะฮะแบบว่าเป็นช่องอะไรไม่รู้แต่เขียนมา archer ด้วยนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อะไรวะทิปต้องทำการอัพอาวุธให้บวก5ทำการ อ๋อนี่คือต้องทำอาวุธให้เป็นบวก5ก่อนนะครับ นะครับประมาณนี้ผมก็ อันนี้ผมก็แนะนำอะไรมากไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผม God go to God go to go อ๋อคือทำมาเป็นบล็อกได้นะฮะ quest กระดูกหมาครับ บน wolf มานะฮะ wolf pickaxe damage 3แต่ว่าเน้นไว้ขุดแถวนี้หมาดุจริงเปล่า ดุจริงหรือเปล่าอันนี้คืออะไรครับ บ้าน quest กระดูกหมาครับ บ้าน quest กระดูกหมาเหรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ หมาดุจะตีหมาสักหน่อยนะครับ ไหนหมาได้ข่าวว่าหมาดุอ่ะมานี่ดิหมา ออกมาฮะ เพิ่มเลือดด้วย ออกมาเลย อยากได้อาหารมาเดี๋ยว ฉันไม่มีอาหารเลยอ่ะมันนี่ มีศูนย์คอนครับตอนนี้นะครับโอเคนี่ก็คือคนนะฮะไม่ใช่ NPC แต่อย่างใด sell item ซึ่งวิธีหาเงินนี้ก็คุณก็ไปตีพวก monster ต่างๆแล้วก็นำไปขายได้ที่ shop เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูป้ายวาร์ปอีกนิดนึงก่อนแล้วกันตอนนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะใช่ไหม ไม่น่าจะมีทางเดินไปทางอื่นแล้วนะครับโอเคผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ แล้วก็มี warp to dungeon ครับมี dungeon ให้ลงครับโอ้เท่ดีนะสวยดีสวยดี ลุงจอนโอ้โหจอนไม่ธรรมดาจอนจัดด้วยนะฮะ บ้านลุงจอนโอ้อย่าเรียกชื่อเต็มเลยฮะชื่อเต็มแกไม่ต้องเรียกลุงจุตินะครับ ลุงจุติก็แปลว่าลุงตายครับผมนะฮะลาก่อย คลิกขวา10 บาทต่อชิ้น50ไม่เอาครับไม่มีเงินฮะจนมากตอนนี้ max level ต้องมีหินจุติคลิกขวาเฉพาะเลเวล140 140จ้ะ แลกไอเทมอัปเกรดครับ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเพราะว่า ตอนนี้นี่ผมบอกตรงว่าเรากากมากเอานาฬิกาฟรีครับ ทิก NPC ด้านหน้าจะช่วยสอนหาของตีบวกครับ การอัพไอเทม เดี๋ยวส่วนเซิร์ฟเวอร์ MMO นี่เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวเจาะลึกอีกทีก็ part หน้าแล้วกันนะครับถ้าเกิดแอดมินจ้างต่อนะฮะครับของไอเทมเลเวล1ครับ super gem นะฮะแล้วก็ทำนั่นนี่อ๋อนี่คือการตีบวกนะครับผมอ๋ออย่างเงี้ย ขึ้นขั้นต่อไปรอการอัปเดตนะครับโอเคนะฮะประมาณนี้เลยครับแต่เราวิ่งไม่ได้นี่คือประเด็นฮะคุณผู้ชมเดี๋ยว ให้มันดูกว้างๆหน่อยให้มันดูเหมือนเราแบบเราวิ่ง ถ้าจะปรับให้เป็นตอนกลางคืนนะเพราะแสงเลเซอร์อะไรวะเนี่ยฮะเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ยแต่ว่ามันดูสวยดีนะผมนะฮะ heal potion อะไรวะเสียงอะไรวะ ขายไอเทมครับ ก็สามารถนำไอเทมมาขายได้ครับผมมันก็จะเกิดตามนี้นะฮะแล้วก็ ตีพวกนี้แล้วก็นำมาขายนะครับ เช่นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวให้มันรู้ซะบ้างนะคุณผู้ชมครับ สิมาสิ มาเด้มาเด้มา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 เด้นะครับก็สามารถนำไอ้ของพวกนี้แหละมาขายได้นะครับผมเป็นการหาเงินนั่นเองนะคุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งค้างเนี่ยชอบค้างอย่างเงี้ยนะฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็สนุกดีนะMineLife เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่ผมแนะนำเลยผมสำหรับคนที่สนใจอยากจะเล่นนะผมแล้วก็อยากจะมาเล่นกับผมอะไรอย่างนี้ก็ ถ้าเกิดเจอกันในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ทักทายกันได้นะครับผมนะฮะ ขายของ 24 อันเท่ากับ4โกนะครับ sell con เราไม่มีเลย กูรักโชคดีโอเห็นคำนี้แล้วขอถอยห่างเลยฮะ หรือว่าลงไปดีว่าโอเคผมเป็น part สุดท้ายเอ้ยเป็นตอนสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวเราจะลงไปให้ผมก่อนที่เราจะจบคลิปนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นี่ ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ